สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มานา มานามาหว่านปุ๋ยข้าว ท่งนาพี่น้อง เสียงเครื่องตัดหญ้า บรรยากาศดีดีพี่น้องอยู่ท่งนา บ่ได้มานาโดนพี่น้องเอ้ย ฮกแท้ฮกว่าพุ้น หญ้าเต็ม เบิ่ง เบิ่งท่งนาพี่น้อง แม่สิพาไปเบิ่ง อันนี้หญ้าคุณแม่ตัดเอายอดมันสิไปให้ตั๊กแตนนี่ แต่ว่าอันนี้สิเอามาปลูกเหง้ามันนะพี่น้องเด้ ปลูกไว้ ปลูกเหง้ามันไว้ ถางหญ้าอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะหญ้า อู้ ข้าวก็บ่งามดอกพี่น้อง ฮุ่งก็เป็นหน่วยละ มารอบนี้บักฮุ่งเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะดอกซาบลาบ โอ้ย เป็นตาได้ตำอยู่ตัวละเนาะ เด้ ตาได้ตำอยู่ ตาได้ตำอยู่ เป็นดอกซาบลาบอยู่ มารอบนี้บักฮุ่งจนเป็นหน่วยแล้ว เบิ่งตะไคร้พี่น้อง งามคักพุ้นน่ะตะไคร้ ตะไคร้งามคัก ต้นกล้วยก็งามงาม บ่ได้มานาโดน อัปเดตนาให้พี่น้องเบิ่งก่อน มากับไผวะเนาะ มากับไผเนาะ มากับน้องพล <laughs> มานากับน้องพล
มื้อนี้มานาครับ
เออ มื้อนี้มานาครับ โอ้ ทุ่งนา ทุ่งนางามขนาดเลย ทุ่งนา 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 แดด แดดออกมาแล้วพี่น้อง แดดเจินพาน เสียงเพิ่นตัดหญ้าอยู่นาข้างๆ กันนะพี่น้อง เสียงเครื่องตัดหญ้าบึ้นๆ อยู่นี่แหละ พุ้น หญ้าท่วมทุ่งนา เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศท่งนาก็สบายสบายจังซี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นั่งอยู่นะ เซามีแฮงแล้วก็สิเมือละ มามื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง เอา มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย